สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง เจ็ด วันประจำวันพุธที่ สิบเก้า นะคะ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ คำพยากรณ์ดวงรายวันนะคะ เป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้างนะคะ เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะคะ ในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ หมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชทแอดไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์นะคะเช้าวันอาทิตย์ไพ่หกไม้เท้านะคะ การงานมีความราบรื่นนะคะ หรือตัวคุณเองมีดวงของการเดินทางด้วยนะ เดินทางไปในสถานที่หน่วยงานราชการนะคะ เดินทางไปพบปะผู้คนนะคะนะ หรือว่าเดินทางอาจจะมีเรื่องของการเดินทางนัดกับลูกค้านั่นเองนะคะ สิบเหรียญนะคะ เดินทางแล้วรับทรัพย์ เดินทางแล้วจะมีโชคนะคะ สิบเหรียญจะมีเรื่องของการเงินที่ดีเข้ามานะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารนะคะ การทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะ ใครที่กำลังอยากจะได้บ้านนะคะ ที่ดินที่อยู่ที่อาศัยดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะ อาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่าคนกู้ร่วมซื้อร่วมนะคะนะลำพังตัวเราคนเดียวอาจจะไม่ผ่านนั่นเองนะคะ หรือสิบเหรียญนี่มีโชคเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะ การงานนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการได้รับสืบทอดนะคะ ธุรกิจกิจการต่อจากครอบครัวนะคะ รวมถึงการงานนะคะ ก็เรียกว่าจะมีผู้ใหญ่ให้คอยให้การสนับสนุนคอยให้การผลักดันช่วยเหลือได้ทีมงานที่ดีนะคะ ได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ วันนี้อาจจะมีในเรื่องของข่าวดีในเรื่องของการงานเกิดขึ้น หรืออาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาด้วยนะคะก้าวไม้เท้าการงานนี่รายล้อมไปหมดนะคะ ในวันนี้งานค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนางเหมือนกัน ไม่รู้ว่าจะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีกันเลยทีเดียวนะคะก้าวไม้เท้านี่บางคนนี่เหมือนดินพอกหางหมูนะคะนะ เรียกว่าชอบสะสมงานนะคะ วันนี้อาจจะต้องเคลียร์อาจจะต้องจัดการนะคะทำให้การงานมันอาจจะดูยุ่งยุ่งวุ่นวายนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายนะคะ ก็เรียกว่ามียอดออเดอร์ที่ดีเข้ามา มียอดคำสั่งซื้อที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ การเงินไม่ติดขัดนะคะนะ เรียกว่าค่อนข้างจะคล่องและสะพัดเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะนะ ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะนะ แต่โดยภาพรวมแล้วก็เรียกว่ามีความเข้าอกเข้าใจกันนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ อาจจะมีพ่อสื่อแม่ชักนำพารักดีๆมาให้ก็ได้นะคะ สุขภาพชาววันอาทิตย์นะคะ วันนี้ก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคบ้านเลขที่จะให้โชคนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหก มีเลขศูนย์และเลขเก้านะคะ สำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์ไพ่ The Fool นะ The Fool นี้เรียกว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะ เป็นคนที่มักจะสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะให้กับคนรอบข้างนะคะ งานที่เกี่ยวข้องกับงาน entertain อันนี้จะมีความโดดเด่นสำหรับชาววันจันทร์นะคะ หรือว่าบางคนทำงานฟรีแลนซ์นะคะ ทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเดินทางงานไกด์งานท่องเที่ยวก็ได้ด้วยนะคะ ไพ่ The Fool นะคะ บางคนมีดวงของการได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำใกล้ทะเลนะคะ เดินทางไปพักผ่อนไปท่องเที่ยวนะคะ หรืออาจจะเดินทางไปทำงานด้วยพักผ่อนไปในตัวด้วยนั่นเองนะคะ อัศวินถ้วยนะคะนะก็เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะนะอัศวินถ้วยจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาได้คู่หูได้ buddy ได้ที่ปรึกษาด้วยนะคะ The Star นะคะ ความฝันความหวังสิ่งต่างๆไอเดียโปรเจกต์ความคิดสร้างสรรค์ความคิดริเริ่มไอเดียใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆนะคะ เรียกว่าวันนี้นะคะชาววันอาทิตย์ไอเดียค่อนข้างจะบรรเจิดนะคะนะหรือไพ่ The Star เนี่ยเรียกว่ารู้จักคนเยอะรู้จักคนมากเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากนะคะ เรียกว่าอยู่ในสถานที่ไหนตัวเราก็มักจะมีความโดดเด่นนะคะนะอ่าเป็นเขาเรียกว่าเหมือนกับเป็นความมีความโดดเด่นมากกว่าคนอื่นนะคะนะเรียกว่าเป็นจุดสนใจนะคะของคนรอบข้างนั่นเองนะคะ การงานนะคะเรียกว่ามีความมั่นคงดีนะคะนะก็เรียกว่าราบรื่นดีไปได้เรื่อยๆนะคะ สถานการณ์วันนี้ การค้าการขายไม่ได้ถึงกับเงียบซบเซานะ แต่ตัวคุณเองอาจจะต้องมองหาอะไรที่มันเป็นโปรโมชั่นใหม่ๆ หรือว่าการ present ตัวตนของคุณนะคะนะมันอาจจะทำให้การค้าขายนะคะ เรียกว่าอาจจะไปกระตุ้นยอดค้าขายได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ชาววันอาทิตย์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ หมดหมดหาได้นะคะ หรือใครที่การเงินตึงมืออยู่จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ด้วยนะคะ บางคนการเงินนะคะ อาจจะหมดไปกับการซื้อข้าวของเข้าบ้านใหม่นะคะ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ตกแต่งบ้านใหม่จัดบ้านทำบ้านนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ส่วนความรักนะคะ ก็เรียกว่าได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ ได้คุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่ดีเอาใจใส่ดูแลกันดี หรืออาจจะมีว่าในเรื่องของการวางแผนวางแผนนะคะ อยากจะพาคนรักพาครอบครัวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศก็ได้ด้วยนะคะ บางคนวันนี้อาจจะมีในเรื่องของการพาแฟนไปทานข้าวนอกบ้านนะคะนะไปนั่งชิลๆนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ หมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยคุยคบคบนะ แต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะ สุขภาพนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ สุขภาพจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับข้อเท้าข้อเข่านะคะนะหรือว่าบางคนเป็นตะคริวเป็นเหน็บชาระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุลื่นหกล้มนะคะ ข้อเท้าพลิกข้อเท้าแพลงด้วยนะคะ ตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะ ชาววันจันทร์นะคะ วันนี้ปัดกวาดทำความสะอาดบ้านนะคะหน้าธุรกิจกิจการร้านค้าให้ดีนะคะ จะเป็นการเปิดทรัพย์รับโชคด้วยนะคะ เดินทางไปไหนซื้อลอตเตอรี่ติดไม้ติดมือเอาไว้ด้วยนะคะ จะมีโชคค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขหกมีเลขเจ็ดนะคะ ที่จะให้โชคสำหรับชาววันจันทร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างนะคะ ชาววันอังคารสิบถ้วยนะคะนะหมายถึงความสุขความสำเร็จความสมหวังโอกาสสิ่งดีๆงานรื่นเริงงานเลี้ยงงานเฉลิมฉลองนะคะบางคนอาจจะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักนะคะอยู่กับมิตรสหายนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนพาครอบครัวไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศไปทานข้าวนอกบ้านนั่นเองนะคะสี่ดาบนะคะหรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีข่าวการเจ็บการป่วยนะคะการเป็นการตายของใครบางคนเกิดขึ้นด้วยนะคะสี่ดาบนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆในช่วงนี้มันอาจจะดูนิ่งๆดูเงียบๆอาจจะดูซบเซาไปบ้างนะคะรวมถึงในเรื่องของการค้าขายนะคะก็เรียกว่าประคับประคองไปก่อนนะคะสิบไม้เท้าแต่ใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้วนะคะอันนี้ต้องเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะดูเหมือนการงานจะเยอะการงานค่อนข้างจะยุ่งนะคะนะเรียกว่าต้องเคลียร์งานต้องสะสางงานนะคะบางคนทำงานมาก มากกว่าค่าแรงทำงานเกินกำลังนะคะทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะเรียกว่าการงานค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนางนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่ทำงานแบบเฉมเฉมเฉยเฉยเรื่อยๆนะคะเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดนึงนะเพราะว่าบางคนอาจจะกำลังถูกเพ่งเล็งจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานะคะอาจจะกำลังจ้องจับผิดอยู่ก็ได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะการเงินก็เรียกว่าอาจจะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยสิ่งต่างๆนะคะหรือหมดไปกับยูกยานะคะนะการรักษานะคะนะตัวเองหรือว่ารักษาคนป่วยคนในบ้านนั่นเองนะคะเรียกว่าการเงินเนี่ยหาหาได้เข้ามาแต่มันก็มีในเรื่องของคำว่าหนี้สินค่อนข้างจะรุมเร้าด้วยเช่นกันเนาะส่วนในเรื่องของความรักนะคะใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันคืนดีกันให้อภัยกันนะคะเรียกว่าความรักยังเป็นอะไรที่ตัดกันยังไม่ขาดนะคะอาจจะมีบ้างน้อยใจกันงอนกันนะคะง้อกันบ้างนะคะเขาไม่ง้อเราเราง้อเขาก็ได้นะคะแล้วก็อย่างอนนานนะคะส่วนคนโสดนะคะหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะเพราะว่าคุณอาจจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของงานสิ่งต่างๆที่มันมากกว่านะคะสุขภาพชาววันอังคารนะคะวันนี้ใครที่แบกยกหามของหนักระวังในเรื่องของการปวดหลังด้วยนะปวดเมื่อยปวดหลังปวดกระดูกสันหลังนะคะบางคนอาจจะต้องมีในเรื่องของการนวดนะคะนวดแผนโบราณนะคะหรือว่าทำสปานะคะมันจะเป็นการช่วยผ่อนคลายด้วยได้นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะคะตัวเลขจากคนตายนะคะตัวเลขจากคนป่วยตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขศูนย์มีเลขสี่และเลขศูนย์นะคะสำหรับชาววันอังคารค่ะต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างนะคะชาววันพุธไพ่ Hermit นะคะ Hermit นี่หมายถึงนะคะนะการมี sense มีสัมผัสมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำนะคะหรือว่าบางคนหมกมุ่นอยู่กับหนังสือหนังหาตำรับตำรานะคะการเรียนรู้สิ่งต่างๆนะคะเรียกว่าชาววันพุธอยู่กับตัวเองมากขึ้นนะคะนะไพ่ Hermit เนี่ยบ่งบอกในเรื่องของคำว่าความสมถะเรียบง่ายอยู่ง่ายนะคะรักสันโดษรักสงบนะคะนะมักจะพบชาววันพุธได้ตามสถานที่โบราณสถานนะคะนะตามวัดนะคะนะหรือว่าตามห้องสมุดหอสมุดนั่นเองนะคะ ห้าไม้เท้านะคะ การงานนี่เรียกว่าค่อนข้างจะยุ่งอีลุงตุงนางนะคะ อาจจะมีในเรื่องของการแข่งขันกันนะคะนะ การเกี่ยงงานกัน การโยนงานกันนะคะ ไม่ว่าช่วงนี้จะทำอะไรมันมีในเรื่องของคำว่าการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เรียกว่าการงานต้องลุยต้องสู้ต้องใช้ความอดทนนะคะ ต้องใช้ความพยายามนะคะ เจ็ดถ้วยนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของแนวคิดความคิดสิ่งต่างๆนะคะ ไอเดียโปรเจกต์เยอะแยะมากมายนะคะ แต่ถ้าไม่ลงมือทำความสำเร็จมันจะไม่เกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นชาววันพุธคิดแล้วต้องลงมือทำนะคะ มันจึงจะเกิดความสำเร็จนะคะ หรือการงานเนี่ยวันนี้ไม่รู้ว่าจะเริ่มจะหยิบจะจับจะทำอะไรก่อนดีเลยทีเดียวนะคะ มันดูยุ่งวุ่นวายไปหมดนะคะ อีลุงตุงนางไปหมดนะคะ ยังไงก็เรียงลำดับขั้นตอนของแต่ละชิ้นงานของแต่ละความสำคัญนะคะ ให้ดีก็แล้วกันนะคะ การงานอาจจะมีบ้างนะคะนะปัญหาอุปสรรคนะคะนะความไม่ได้ดั่งใจนะคะ ความขัดใจความหงุดหงิดเกิดขึ้นนะคะ แต่ทุกๆอย่างนะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะพูดคุยกันได้นะคะ ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะคะ โดยเฉพาะการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ การงานจึงจะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนการเงินนะคะ ชาววันพุธนะ การเงินนี้อาจจะหมดไปกับการช้อปปิ้งออนไลน์นะคะ ครีมเครื่องสำอางเครื่องประดับสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่า เอฟ เก่งนะคะ ชาววันพุธนะ เพราะฉะนั้นการเงินนะคะ ก็เรียกว่าต้องรอบคอบต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การเงินยังจัดการบริหารได้ยังหมุนเงินได้หรือถ้าใครที่ตึงมือนะคะ ก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์แต่ตัวเราเองต้องรัดเข็มขัดให้กับตัวเองด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ความรักมันดูเงียบๆเหงาๆนะคะ เรียกว่าความรักอาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันด้วยภาระด้วยหน้าที่ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะ มันก็เลยทำให้ความรักอาจจะดูเงียบเหงาไปบ้างนะคะ ส่วนคนโสดนะคะ วันนี้หมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะ สุขภาพชาววันพุธนะคะ อาจจะมีบ้างปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวนะคะใครใครที่กินทานอาหารเก่งๆ อันนี้ระวังระวังในเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้อจุกเสียดแน่นนะคะนะลำไส้ไม่ย่อยนะคะ อาหารไม่ย่อยนะคะนะเพราะว่าชาววันพุธนะยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากการเสี่ยงเซียมซีนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขเก้ามีเลขห้าและเลขเจ็ดนะคะ ชาววันพุธนะคะ วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าให้หมั่นสวดมนต์นะคะ สวดมนต์ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธินะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการละเว้นเนื้อสัตว์ก็ได้นะคะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสนะคะไพ่เดทใบนี้นะคะไพ่เดทใบนี้หมายถึงจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อที่จะเริ่มต้นกับสิ่งดีๆอีกสิ่งหนึ่งนั่นเองนะคะนะเรียกว่าไพ่เดทนะคะนะหมายถึงการฟื้นคืนชีพนะคะนะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะสิ่งต่างๆที่มันอาจจะมีความโดดเด่นมากกว่าเดิมนะคะหรือถ้าในเรื่องของการงานวันนี้จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาสนับสนุนนะคะผู้ใหญ่หัวหน้างานผู้บังคับบัญชาเมตตาเอ็นดูนะคะ จะได้รับข่าวดีจากทางไกลนะคะ หรือว่ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้บางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเรียนการสอบนะคะ การบรรจุงานอยู่นั่นเองนะคะ ขอให้คุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจนะคะ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของภาษาเข้ามานะคะนะ ภาษาต่างชาติต่างประเทศเรียนรู้ในเรื่องของตัวบทกฎหมายสิ่งต่างๆด้วยนะคะ และไพ่ Chariot นะคะ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นแบบง่ายดายนะคะ ต้องลุยต้องสู้ต้องใช้ความอดทนนะคะ ค่อนข้างที่จะสูงนะคะ ข้อผิดพลาดนะคะ สิ่งต่างๆ มีเอาไว้ให้เราเรียนรู้นะคะ และแก้ไขนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรที่มันเคยเกิดข้อผิดพลาดขึ้นมานะคะ ตัวเรานะคะ ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขมันด้วยนะคะ วันนี้นะคะ Tower นะคะ เครื่องมือสื่อสารเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะ เกิดการหยุดชะงักติดขัดล่าช้านะคะ หรือว่าใครที่จะเดินทางนะคะ ไปไหนอันนี้เช็คเช็คสภาพรถตรวจสภาพรถให้ดีนะคะนะ เพราะว่ามันอาจจะเกิดความหงุดหงิดเกิดขึ้นได้นะคะ Tower อาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้รู้สึกว่าตกอกตกใจเกิดขึ้น สิ่งที่คิดไม่ถึงคาดไม่ถึงนะคะ หรือสิ่งที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยมันอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคาดหวังไปเสียทุกอย่างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ต้องคาดหวังอะไรเลยนะคะทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะทำทุกอย่างให้มันออกมาดีที่สุดเท่านั้นเองนะคะ ใครที่นัดกับลูกค้าเอาไว้วันนี้อาจจะมีในเรื่องของคำว่ายกเลิก cancel เกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือการงานถ้ามีในเรื่องของการยกย้ายการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงนะคะนะตัวเราก็ต้องพร้อมที่จะเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงให้ทันกับสถานการณ์สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะนะเรียกว่าต้องตั้งสตินะคะในวันนี้ ส่วนการเงินนะคะ เรียกว่าการเงินเนี่ยนะคะ มีคำว่าทุกขลาภเข้ามา มีโชคเข้ามาตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ หรือตัวเลขจากบ้านเลขที่เก่าๆนะคะ บางคนจะเกี่ยวข้องกับการรีไฟแนนซ์นะคะนะรีไฟแนนซ์บ้านรีไฟแนนซ์รถนะคะนะหรือจะเกี่ยวข้องกับการจำนองจำนำด้วยนะคะ ในวันนี้ถ้าในเรื่องของการเงินนะคะ Tower เนี่ยมีแต่เรื่องให้ต้องเสียเงินให้ต้องใช้เงินบางคนหมดไปกับการซ่อมรถซ่อมบ้านนะคะ สิ่งที่ไม่คิดว่าจะเสียมันก็มีเหตุให้ต้องเสียนะคะ ข้าวของภายในบ้านอาจจะมีในเรื่องของการแตกหักการพังนะคะนะเรียกว่า หรือว่าอาจจะมีในเรื่องของคำว่า เกิดปัญหานะคะนะต้องได้ซ่อมต้องได้เสียเงินนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะถ้าในเรื่องของความรักชาววันพฤหัสนะคะ ความรักในช่วงนี้นะเรียกว่าอาจจะอาจจะต้องระวังในเรื่องของการกระทบกระทั่งกันหลบหลีกหลีกเลี่ยงในเรื่องของการมีปัญหากันนะคะ ดูเหมือนพูดอะไรกันวันนี้ไม่ค่อยจะเข้าหูกันสักเท่าไหร่นะคะ ใจเย็นๆก็แล้วกันนะ ส่วนคนโสดนะคะ มีดวงของการได้พบรักได้คู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ได้พบรักกับคนที่ทำงานราชการนะคะ หรือได้พบรักกับพ่อไม้แม่ไม้คนที่เขามีตำหนินั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันพฤหัสนะคะนะก็เรียกว่าช่วงนี้ระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะ อุบัติเหตุฟืนไฟของร้อนนะคะนะหรือว่าการฟกช้ำดำเขียวนะคะนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเช้าวันพฤหัสเช้านี้นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะคะปัญหาที่มันอาจจะแบบหนักหนาสาหัสที่มันจะเกิดขึ้นมันก็จะได้ทุเลาเบาบางลงนั่นเองนะคะ หรือถ้าจะเดินทางไปไหนอย่าลืมตรวจเช็คสภาพรถให้ดีก็แล้วกันนะคะจะได้ไม่ไม่เกิดปัญหาระหว่างทางนะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลขสามมีเลขเจ็ดมีเลขหกนะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างนะคะชาววันศุกร์อัศวินไม้เท้ามีดวงของการเดินทางชีพจรลงเท้าเดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะบางคนเดินทางไกลถึงต่างประเทศนะคะหรืออัศวินไม้เท้าเนี่ยนะคะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการขับเคลื่อนการเดินทางเกิดขึ้นนะคะนะบางคนอาจจะมีคนเดินทางมาหานะคะหรือบางคนทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานเดินทางนะคะนะงานเซลล์นะคะงานงานขายรถก็ได้ด้วยนะคะนะหรือว่างานขนส่งนั่นเองนะคะ Judgment นะคะนะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่โบราณสถานสถานที่เก่าๆนะคะหรือ Judgment นะคะวันนี้คาดเดาสถานการณ์เหตุการณ์อะไรไม่ได้เลยนะเพราะว่าเรียกว่าถ้ามีในเรื่องของการเดินทางก็ปุ๊บปั๊บเดินทางในทันทีนะคะนะอาจจะมีอะไรที่มันปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะเรียกว่าไพ่ Judgment นะคะเป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะเป็นไพ่ของการหลุดพ้นรอดพ้นปาฏิหาริย์มักจะเกิดขึ้นได้อยู่เสมอกับชาววันศุกร์นะคะคิงเหรียญนะคะนะก็เรียกว่าการงานมีความมั่นคงดีธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะหรือบางคนนะคะคิงเหรียญวันนี้อาจจะมีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาด้วยนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะจะให้โชคนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินติดต่อแบงค์นะคะติดต่อสินเชื่อนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินสินไหมเงินทดแทนเงินประกันด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะนะความรักใครที่โกรธกันไม่เข้าใจกันนะคะมีโอกาสที่จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันอภัยให้กันนะคะส่วนคนโสดนะคะมีดวงของการได้พบรักเรียกว่าเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บนะคะหรือว่าความรักครั้งเก่าๆคนเก่าๆนะคะมีโอกาสที่จะรีเทิร์นกลับมาด้วยนะคะสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหกนะคะมีเลขศูนย์นะคะและเลขห้าที่จะให้โชคสำหรับชาววันศุกร์นะคะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะ ชาววันเสาร์เด็กถือไม้เท้านะคะการเรียนรู้การเริ่มต้นโอกาสสิ่งดีๆนะคะนะการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะคะหรือเด็กถือไม้เท้าเนี่ยบางคนนะคะอาจจะเป็นเด็กต่างจังหวัดเดินทางเข้ามาทำงานในกรุงเทพนะคะหรือนะคะคุณอาจจะมีดวงของการได้เดินทางนะคะอาจจะเดินทางไปขอบขอบประเทศไทยลาวมาเลเซียอินโดนีเซียพม่ากัมพูชานั่นเองนะคะ รวมถึงบริวารลูกหลานจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ จะเกี่ยวข้องกับงานออนไลน์โลกออนไลน์นะคะ สื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ เรียกว่าสองดาบวันนี้เข้ามาดูในเรื่องของเอกสารการเซ็นสัญญาให้ดีด้วยนะคะ ถ้ามีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการค้ำประกันอะไรเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงไพ่สองดาบเนี่ยอาจจะมีความคิดการตัดสินใจสิ่งต่างๆนะคะ เรียกว่าอาจจะมีความลังเลโลเลจะเอายังไงดีจะไปต่อจะพอดีนะคะนะ จะคิดจะตัดสินใจยังไงดีนะคะ ในวันนี้ก็เรียกว่าบางครั้งนะ เรียกว่าค่อนข้างจะเครียดเหมือนกันนะคะนะราชินีเหรียญนะคะนะ เรียกว่าชาววันเสาร์คุณเป็นคนที่หาเงินเก่งนะ แต่เก็บเงินไม่ค่อยจะอยู่นะคะ การเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับโทรศัพท์นะคะนะ หรือว่าโน้ตบุ๊ก หรือว่าเกี่ยวข้องกับพวกเน็ต อินเทอร์เน็ต การเชื่อมเน็ต การขอ ไวไฟ อะไรพวกนี้ด้วยนะคะนะ เรียกว่าบางคนอาจจะติดเกมก็ได้นะ เออ ราชินีเหรียญจะมีโชคเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากเบอร์โทรศัพท์นะคะนะ จะให้โชคนะคะ ส่วนการงานนะคะ ใครที่มีงานประจำทำอยู่ อันนี้ยังมีความมั่นคงดีนะ ใครที่คิดอยากจะเปลี่ยนอยากจะย้ายมองหางานใหม่ให้ได้ก่อนนะคะนะ เรียกว่าบางครั้งที่ใหม่มันก็มันก็อาจจะไม่ได้แตกต่างจากที่เก่าเนาะ มันแค่เปลี่ยนสถานที่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีบ้างปัญหาจุกจิกหัวใจพ่อแง่แม่งอนลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันนะคะ เรียกว่าเกิดจากการที่ไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ของกันและกันนั่นเองนะคะ สุขภาพชาววันเสาร์นะคะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาแสบตาปวดตาความดันไมเกรนนะคะ ส่วนคนโสดลืมบอกนะ คนโสดเนี่ยคุณจะให้ความสำคัญกับในเรื่องของการงานนะคะ การหาเงินมากกว่าในวันนี้นะคะ คุณอาจจะยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใคร ยังไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่ถามว่ามีคนคุยคุยไหมก็อาจจะมีคนคุยคุยนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลขหนึ่งมีเลขสองและเลขหนึ่งนะคะสำหรับชาววันเสาร์นะคะ ก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้งเจ็ดวันนะคะ ฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ